สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นสกุชชี่กล่องของขวัญนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็จะเป็น Animal Donut 1 ชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสมุทรสาครนะคะ อย่างแรกนะก็มีเป็นสลามซองนะคะ1ซองค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบช็อกโกแลตของอีลิกนะคะ 1 ชิ้น Pop It นะอีก 1 ชิ้นด้วยค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นแบบสลามทำเองนะคะ นี่นะสั่งไป 2 กระปุกนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อย่างแรกนะจะเป็นบันแท็กจัมโบ้นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นช็อกโกแลตของอีลิกนะคะ กับแยมโรนะอีก 1 ชิ้นด้วยค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดปทุมธานีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น bean cube นะคะ 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นสลามทำเองนะคะ ทั้งหมด 3 กระปุกนะ นี่นะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นสลามนะคะ 1 กระปุกอันนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น spinner นะคะ สั่งไปทั้งหมด 2 ชิ้น 2 ลายนะคะ อย่างต่อมาจะมีเป็นไก่ดีดด้วยนะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ อย่างแรกนะก็จะเป็น puzzle ball นะคะ 1 กล่องค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบ Pop It ไซส์เล็กลูกเต๋านะคะ Simple Dimple Cartoon นะคะ กับลูกแก้วตาข่ายค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดปทุมธานีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบช็อกโกแลตบอลอันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นไส้ด้านในนะคะ ทั้งหมด 3 ชิ้นนะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น choc ball ลาวานะคะ ทั้งหมด 4 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นโคนมาร์ชเมลโล่นะคะ big cone นะ1มาร์ชเมลโล่เปรี้ยวนะคะ 2 ชิ้น แล้วก็จะเป็นแบบตาเอเลี่ยนค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดเพชรบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Pop It นะคะ มีเป็นลายสตรอเบอรี่นะคะ 1 แล้วก็จะเป็น Pop It ไซส์กลางนะคะ อันนี้เป็นทุเรียนน้ำนะคะ 1 ชิ้น พวงกุญแจ Pop It นะคะ อย่างต่อมานะจะเป็นบอลบีบสายรุ้งนะคะ spinner ไซส์เล็กนะ 1 ลูกแก้วตาข่ายนะคะ อันนี้สั่งไป 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบมาร์ชเมลโล่เคลือบช็อกโกแลตด้วยค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดบึงกาฬนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Pop It นะคะ ลายชานมไข่มุกนะ 1 แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นสลามกระปุกใหญ่นะคะ 1 กระปุกค่ะ บอลสายรุ้งนะคะ 1 ชิ้น ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบ bean cube นะคะ spinner นะคะ 1 รูบิกงูนะคะ spinner ไซส์เล็กอีก 1 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นไก่ดีดนะคะ กับพวงกุญแจ Pop It ค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะอันนี้จะเป็นมาร์ชเมลโล่เปรี้ยวนะคะ กับ choc ball ลาวาด้านในนะคะ ส่วนนี้จะเป็น Pop It ไซส์ใหญ่นะคะ 20 เซนลาย Among Us ค่ะ สกุชชี่ปังปอนของแท้นะคะ อันนี้สั่งไป 2 ชิ้น 2 หน้านะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบขนมด้วยค่ะ กล่องต่อมานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นสตรอเบอรี่ยักษ์นะคะ อันนี้ 1 ชิ้นนะ แล้วก็จะเป็น Pop It ลายโบค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดชุมพรนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น puzzle ball นะคะ 1 ชิ้น อันนี้นะคะจะเป็น spinner นะคะ 1 แล้วก็จะมีเป็นลูกแก้วตาข่ายนะคะ 2 ชิ้นกับพวงกุญแจ Pop It 1 ชิ้นค่ะ
ก็ขอบคุณน้องทั้ง 13 คนมากๆเลยนะคะ